เป็นคู่ชีวิต
มาก หรือ
ใครกรี๊ดใครกรี๊ด เหยียบเท้ากันเปล่าข้างหลังอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอไหมครับพอไหมครับ
ขอบคุณครับผมแม่แววฝากมา 5,000 แล้วครับขอบคุณมากครับตลอดเลยนะโอ้
พอไหมแม่พอไหม
เกรงใจแต่บ่อยๆก็ได้นะคุณแม่นั่งบ่อยๆได้เลยนะ แต่เราเกรงใจแต่จะไม่ขัดศรัทธาคุณแม่ไงเข้าใจปะคุณแม่ให้ 5,000 5,000 ตลอดก็เอ้ย เราก็เป็นเด็กเราก็เกรงใจนะแต่จะรับไว้ทุกครั้งจะไม่ปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธไปไม่ได้เราปฏิเสธคนให้อ่ะเขาให้มาตั้งใจให้ไงปฏิเสธปุ๊บอุ๊ย เราเสียความรู้สึกแล้วไอเด็กปฏิเสธเราต้องรับไว้น้อมรับคุณแม่ขอบคุณมากครับอย่างนี้
เพราะมากค่ะครับ คุณหนุ่ย
นะ มารยาทมารยาท มารยาทนะครับขอบคุณแม่แมวด้วยนะครับนะฮะ
น้องเล่นที่วัดดอนหวายนะครับน้องเล่นที่วัดดอนหวายครับแม่
โอ้โหเขาให้มาตลอดเลยอะนะว่าแต่ว่าแหวนวงนี้ของใครครับเนี่ยมีผมติดมากับกาวด้วยนะฮะ
อ่ะ
นะครับนี่
นี่ไงใช่เปล่า
ทำคุณใส่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เหรอ
นะฮะ ผมแตกปลายด้วยนะครับแตกปลายด้วย นะฮะ สงสัยตอนที่เขากำลังติดกาวนั่งสับประงกแน่นอนนะฮะและกาวไปเชื่อมผมพอดีหลุด ฮะ
อ๋อ
ถ้างอกไปของแม่
แล้วไป
อันนี้น่าจะเป็นยังสาวอยู่ นะสีน้ำตาล
อ๋อ
สีน้ำตาล ผมยาวประมาณนึงครับลองเช็คสภาพผมดูว่าผมแตกปลายป่ะนะฮะถ้าแตกปลายก็เป็นอันนี้ก็ใช่เลยนะครับวงนี้ ฮะ แบงค์แดง ผมไม่ม่วงไม่ม่วงไม่ม่วง ไม่ม่วง อ้าวไปคิดถึงพี่ใหม่ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับ อย่างนี้ มา อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัญญา ที่ให้ ว่าตัว ใจ ชีวิต ถึง พี่ น้อง ยามหลับไหล นอนฝัน เราสุข รักแรงดารา น้องจง เดือน ฝัน มุม พี่หน่อยนะ ใจเธอ ไม่นาน เจ้า ใจ กับใจปากฝันกับดาว ทุกดาวก็ได้ เราต่างทุก คิดถึงกัน พี่หน่อยนะ พี่นะ กับดาว ทุกดาวก็ได้ เราต่างทุก ความคิดถึง ขอบคุณครับ นะฮะขอชอบเพลงนี้เลยครับ ชอบมากเลยเหรอเพลงนี้ขอบคุณมากครับ ฮะแต่ไม่ต้องร้องบ่อยนะได้ครับ ร้องเรื่อยๆแหละร้องเรื่อยๆขอบคุณครับขอบคุณครับ จะคล้องคอเหรอถึงไหม เอาไม่ถึงก็ช่วยกันอ่ะพี่ขย่งหนูจะก้มให้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เรื่องเงินไง ใช่ไหมกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยมันไม่ได้ง่ายดาย ไอโบใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเหมือนที่ตาดอีกคนดึงเสื้องงไปหมดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ต้องถามก่อน เดี๋ยวขอดื่มน้ำสักหนึ่งที พี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห้ามเล่นๆ
ทำเล่น
เผื่อเขาชอบอีกไง
ๆแล้วก็
ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ ข้างหลังเสื้อขาดแล้วครับ ไม่ให้ค่าเสื้อขาด 5,300 ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ กราบงามๆที่งามใจคุณแม่ด้วยนะฮะ แม่ทูลหัวทูลหัวของบ่าว นะ แม่นาย แม่นาย แม่นายถ่ายรูปกันนะแม่นายนะ ขอบคุณครับ แม่นายแม่นาย ฮะผอ.เราจะควักตังค์แล้วเหรอ คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญา ที่ให้
ต้องลุกขนาดนี้ต้องลุกแล้ว
ว่าตัวห่างไกล หัวใจชิดกัน ฮะเอาอีกพอเขาบอกพอ นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้โหเสียงฮู้ ฮู้ได้ตกล่องมากคุณแม่ ฮู้เหมือนคนโยนบอลลิ่งแล้วตกล้างละข้างอ่ะ อ้าวมาติดรอวิชาหัวใจครับฮะเงินนะมีไหมเดี๋ยวเขาก็ถูกอีกงวดเนี้ย ได้ติดต่อ ตั้งแต่ มอง ที่เธอ ฉันก็ชอบแซว กันตอนสอง อยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่มองกลัวจะอก เจ็บจนไม่กล้าเผยใจ จะบอกว่า จะฟัง ไม่รู้จะบอกเป็น เรียน ผ่านเรือ ติดรอ แก ช่วยบอก ฝน บอกได้ไหมจะรีบไปหา มาให้กันสักหน่อย ที่นี้ไงนะ ฉันจะไม่ รอ ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องของเรื่อง ที่รอ บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งลม มาให้กันสักหน่อยกัน ไม่ยินดีเลยนะ ฉันจะไม่ แค่รอ มาให้กันสักหน่อย อยู่ ฉันอยากบอกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ลงทุนลงทุน ลงทุนลงแรง นี่แต่กล้องอยู่นี่
กดไปกดบลูทูธ
ถ่ายไว้ไหน ไปฝาบ้าน
ขอบคุณแม่ๆนะครับที่เคาะจอเคาะใจครับขอบคุณนะครับแม่นะ
เอาไว้ในโทรศัพท์ไงแล้วเปิดไม่ถูกด้วยนะ จ้าคุณแม่ ขอบคุณครับ
จบแล้วจบแล้วครับแม่
ผ่าผัด โอเคผัดหมอผ่าตามา2 ครั้งแล้วมหาลัยอัน ไม่น่าได้ผ่าแล้วปีนี้ เจอผัดอีก อ่ะขออนุญาตถ่ายรูปตรงนี้นึงนะฮะ วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ แม่แอลด้วยนะฮะวันนี้ แม่แอลแล้วก็พี่แจ็คพี่เซเบนวันนี้อยู่ข้างหลังเวทีนะฮะสั่งกบทอดมาให้น้องด้วยนะฮะไม่กล้ากินก่อนขึ้นเวทีกลัวดีด นะ กลัวจะกระโดดไง นะฮะ โอเค ทุกคนจะพร้อม ดึกแล้วอย่าเสียงลากยาวงั้นสิ พร้อมสั้นๆเฮสั้นๆนะ โอเคนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3มีเด็กว่าเชียร์มวยไทย7 สี นะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานกันในค่ำคืนนี้นะฮะไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเล่นต่อเปล่าแต่ยังไงก็เดี๋ยวฝากพี่ๆเขาด้วยนะครับพรุ่งนี้เป็นพี่เสเบนแล้วก็พี่แจ็คธนพลนะครับพี่ชายของหนูฝากมาด้วยใช่วันถูกป่ะนะวะถูกปะวะอ่ะโบ ถูกป่ะถูกป่ะถูกถูกถูกว่าแล้วไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดอ่านมาแล้วไง จ้าคุณแม่ อุ้ยนาทีสุดท้ายเราก็ต้องรับตังค์ขอบคุณมากคุณแม่จ้า ขอบคุณครับ รักจ้าคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับเดิน